สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang นะคะ วันนี้รถรีโว คุณลูกค้ามาใส่ฝาถังน้ำมัน แล้วก็มาใส่ roll bar ค่ะ คุณลูกค้าทรง Rocco นะคะ สินค้าตัวนี้ต้องสั่งทำสีนะคะ ยังไงถ้าคุณลูกค้าอยากได้ roll bar แต่งลักษณะนี้ ทรง Rocco ลักษณะนี้สามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็มาใส่ราวบนหลังคาด้วยค่ะคุณลูกค้า2เส้น มาใส่ราวบนหลังคา2เส้นนะคะ ราวบนหลังคานี่เป็นติดกาวนะคะ อ๋อใส่กระจกมองมุมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะราวบนหลังคา2เส้นด้านบนนะคะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกำลังเรียกลูกค้ามารับรถด้วยนะคะ ยังไงคุณลูกค้าสนใจก็อย่าลืมมาติดต่อได้ที่ร้าน MAM Sticker Lampang ค่ะ 054-224418 054-218-418 ร้านเปิดทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ